ยอมรับเลยว่าตัวเองเป็นแม่บ้านช่องแช่แข็งหรือว่าช่องฟรีซตอนนี้ก็ใกล้จะกลับไทยแล้วนะคะ แล้วก็จะพยายามเอาอาหารที่แช่ฟรีซไว้มากินให้หมด เพราะว่าเวลาทำกับข้าวที่เนี่ยนะก็จะทำหม้อใหญ่ไปเลย แล้วเราก็จะแบ่งไว้ในช่องฟรีซเก็บไว้กินนานๆ จะได้ไม่ต้องทำหลายรอบ อยากกินมื้อใดก็จกมันออกมาเลยจ้ะ แล้วตัวเองเป็นคนที่ชอบกินอาหารอีสานด้วยไง อาหารแนวนี้ทำทีไรก็ต้องกินคนเดียว เมนูล้างตู้เย็น วันนี้เราก็นำเสนอเมนูสุกี้ทะเลจ้า เอาแบบง่ายๆเลยน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวที่ต้มไว้แล้วก็ผักที่เหลือๆจากการกินหมูกระทะ ใส่น้ำจิ้มหมูกระทะแซ่บๆที่เราทำเอง เก็บผักจากสวนสดๆที่เราปลูกไว้เอง เอามากินให้หมด เพราะว่าทิ้งไว้มันก็ไม่มีคนกินให้อะแต่ว่ากะหล่ำกับเห็ดไม่ได้ปลูกเองนะจ๊ะซื้อเข้ามาจ้า เห็นบ่ละอุปกรณ์พร้อมเอียงกับพร้อมเฮ็ดแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว นี่แล้วเราเด้เป็นจังไดเป็นตาแซ่บบ่จ้า แต่ว่ามันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างไหม ใช่แล้วจ้ะแม่ลืมอะไรไม่ลืม ลืมใส่ไข่มันจะเป็นสุกี้ได้ไง จะกินเลยมันก็ไม่สบายใจมันไม่ใช่อ่ะ ต้องเอาไข่มาตอกใส่ก่อน เอามาคนๆแป๊บเดียวไม่ถึง สามสิบ วินาที ก็ได้กินแล้วนี่เป็นยังไงเป็นตาแซ่บอยู่เนาะเมนูนี้ทำไม่ถึง ห้า นาทีก็ได้กินแล้วจ้า